ตอนนี้ผมทำ เข็มไม้ หัก <laughs> แต่เมื่อกี้ผมลองเอาแหย่ไปแล้วลองเอามือหมุนดูนะ โอเคมันใช้ได้ ลื่นลื่นด้วย นี่ แวว แวว อ่า ไม่เป็นไร เดี๋ยวถ้าว่างเราก็ค่อยรื้อออกมาเอา เอามาต่อใหม่ แต่ตัวเนี้ย อ่า วัดน้ำมัน มันน่าจะไม่ได้แล้วแหละ อืม ช่างหัวมัน อืม มัน มันไม่มีเวลาเท่าไหร่นะ ถ้ามีเวลาเดี๋ยวก็จะแก้ไขนี่ เอา เอา วัดนี่ก่อน น้ำมันก็คือผมต้องกรอกใส่ขวด <laughs> กรอกใส่ขวดเนี้ย ไว้ติดไปด้วย นี่ <laughs> กรอกใส่ขวดอันนี้แหละ ขวดเนี้ย กรอกใส่ไว้ติดแล้วนี่ไง เผื่อมันหมดกลางทางก็ ก็เตรียมไว้ อืม เพราะว่ามันไม่มีเกณฑ์น้ำมันนะ เออ เราก็ต้องป้องกันไว้ก่อน เดี๋ยวไปลำบากคนอื่นอีกนะ ทำไว้ โอเค อันนี้ก็พ่นมาแล้ว พ่น <laughs> ประมาณสักสิบนาทีนะ ไม่ค่อยแห้งดีแล้ว ช่างมันนะ อ่า สีดำเงา เอา เอาดำเงามาพ่นนะ อ่า ตรงนี้โอเคแล้ว อ่า ต่อไปก็พวกนี้แหละ พวกแฮนด์จับไอ้พวกนี้น่ะ เดี๋ยวก็ถ้ามัน ถ้าถอดไม่ได้ก็จะทาเอา <laughs> ไม่รู้ว่าเขาพ่นเราทา เออ ก็ต้องดูก่อน นี่ อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย ถ้าว่ามันถอดมันยุ่งยาก เดี๋ยวก็ต้องถอดอันนั้น อันนี้ เนี่ย ถอดออกหมดเลย ถ้ามันยุ่งยากเดี๋ยวผมทาเอา ง่ายๆ เออ ขอให้มันดำ เพราะว่าดำเราก็เอา เอา เอาสีดำเงาทำ นะ สีดำเงาเดี๋ยว เอาพู่กันเรามาแต้มแต้ม นะ ไม่รู้นะ อาจจะเป็น <laughs> ศิลปะ <laughs> แต่ว่ามันต้องทำ แต้มให้มันดีนะ เนียนๆ โอเค มันต้องลองดูนะ เออ อันนี้มันก็เป็นขี้ ไม่ใช่ขี้ เป็น อ่า เป็นขี้โคลน ขี้ เออ ก็ขี้แหละ แต่ว่าเป็นขี้โคลน ขี้ดินอะไรเนี่ย พวกคราบน้ำมงน้ำมันจาก มันมาติดนะ รถ โอ้ อย่างว่าแหละ มันนานหลายปีแล้ว ที่ผมก็ มาลองทำ ทำให้มัน โอเค ส่วนนี้ก็ จบแล้ว อ่า เดี๋ยวก็ใส่ เข็มไม้ ไม่ใช่ใส่เข็มไม้ ใส่สายวัดรอบ ดู อ่ะ นี่ เออ ครับ นี่ผมก็ติดสติกเกอร์ ซื้อสติกเกอร์มาติดแล้ว นี่ เป็นไงงามบ่ ท่านผู้ชม อ่า ติดกับไม่ติดมันก็ โอ้ ต่างกันอยู่เด้ ต่างกัน ต่างกัน อันนี้เป็นสีบอลเทานะเนี่ยก็เอาสติกเกอร์ลายน้ำเงินมา จริงๆมันไม่ได้เชล่าเอสนะ เพราะว่าน่าจะเป็นเทล่าก่อนก่อนตัวนี้นะ เพราะว่ามันเป็นห้า ห้า speed แต่ว่าซื้อสติกเกอร์ เทล่าเอสนี่ไงหก speed มาเออก็ไม่เป็นไร อ่ะเครื่องนี้ก็พ่นสีอะไรละก็ดูไกลๆกัน ดูไกลๆนิดนึง เอามาแต่งมาเติม นี่ ติดสติกเกอร์แล้วก็สวยงาม ครับนี่ อ่า
ไม่เห็นโทรศัพท์แอม
เอานี่วางอยู่ตรงนั้นนะ แล้วก็ตัวนี้ก็บูทตอนแรกก็ใส่สายเข็มไม้
ไหนล่ะ
สายเข็มไม้หรือเข็มเออเข็มไม้แหละเนี่ย ใส่แล้วทีนี้มันไม่หมุน นี่ไงสาเหตุ
คือว่าบ่เห็น
นี่ไง ฝาครอบฝาครอบอ่า เนี่ย ข้างในน่ะ เฟืองข้างในมันอะไปหมดแล้วนี่ ตัวล็อกตัวล็อกตรงเนี้ย มันจะเป็นลิ่ม ออกจุด ออก เอ้ลิ่มมันหายไป นะตัวล็อกมัน ยกใหม่ ประมาณเก้าสิบบาทนะเนี่ยซื้อมา ซื้อมาผมก็ลองใส่แล้วก็เอานี่ใส่ ไม่รู้จะใช้ได้ป่ะลองไปวิ่งดูนะครับ อ่าก็ ต่อเติมตกแต่งมันนะแต่อันนี้ก็เหลืออีกอย่างหนึ่ง ไฟรู้สึกว่าเมื่อวันก่อนผมรื้อออกมา อ่าในคลิปที่แล้วบอกว่าผมรื้ออันนี้ออกมาแล้วก็ไปพ่นสีหน้าปัด เงาดำเงาสวยอ่า แล้วก็ อันนี้หลอดไฟก็น่าจะใช้กับอ่าเกียร์ได้อยู่นะเพราะว่า ประมาณเนาะ คือเกียร์เกียร์เกียร์สามเนี่ยเกียร์สามหรือเกียร์สองเนี่ยไฟมันไม่ออกนะ ส่วนอื่นนะออกหมดเลยไฟ นะส่วนอื่นออกแล้วก็เกียร์ว่างออก ตอนนี้ <laughs> ผมรื้อออกมาแล้วเนี่ยผมไปเอามือไปแตะนิดนึงแล้ว เข็มรอบเข็มไม้มันหักไม่เป็นไรไม่ใช่เรื่องใหญ่เดี๋ยวผมไปซื้อกาวรื้อออกมา เอากาวติดตรงปลายมันให้มันยื่นออกมานิดนึงอ่าผมเคยทำตรงเนี้ยแต่ก่อน โอ้นานแล้วแหละ อ่าเดี๋ยวพูด พูดถึงว่าเคยทำก็เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวท้าความ ผมไปซื้อเซอร์ปิโก้มานะ ทีนี้ก็อ่ามันหักอย่างนี้แหละนะนะ ทีนี้ผมไป เอาของอะไรวะ N N อ่ามันจะมีตัวบางอย่าง อยู่ข้างในนะ อันนี้ผมพูดถึงตัวบางอย่างมันมันไม่หมุน ตัวรอบมันไม่หมุนหรืออะไรสักอย่างเนี่ยมันนานแล้ว อ่าของ เอ็น เอส อาร์ ผมเอามาแปลงใส่อ่าของเซอร์ของเซอร์ชุดข้างในมันอะอ่าเข็มวัดรอบหรือข้างในมันนี่แหละเป็นเฟืองมันไม่ดี เอามาใส่แล้วมันมันดันใส่ได้ลงตัวอีกอันนั้นคือผมแปลงเองนะผม อ่าลองทำดูอ่าลองทำดู เนี่ยได้มันมันใส่กันได้นะอันนี้มันก็พูดถึงก็คนละเรื่องแต่ว่ามันก็เกี่ยวกับเรื่องหน้าปัดนี่แหละ อันนี้ก็คือ อย่างที่บอกผมรื้อออกแล้วนะผมรื้อออกแล้วไปดูแล้วมัน เดี๋ยวผมจะเพราะว่าไฟ ไฟมันไม่ออก ไฟหมายความว่าไฟหน้าปัดไม่ออกเดี๋ยวผมก็ นี่ซื้อหลอดมาเดี๋ยวจะลองทำดูนะลองทำดู อืม ไม่เคยเคยทำอยู่ครั้งเดียวอ่ะเคยทำอยู่ครั้งเดียวแต่ตอนนั้นเป็นของอ่า อ่าหน้าปัดเซอร์แล้วเอาเอาของอ่า เรือนมันเรือนมันเสีย เรือนข้างล่างมันนะอ่าเฟืองเรือนข้างล่างมันเสียก็เอาของ เอ็น เอส อาร์ ผมมาแปลงใส่ก็ใช้ได้นะ เออลองดูไม่ลองทำก็ไม่รู้ว่ามันได้กันไหมเอาทำไปทำมามันได้เอ้าพอแล้วเรื่องนั้น ตอนนี้ก็จะมา อ่าไฟไฟหน้าปัดดูอ่า แล้วก็จะรื้อออกใหม่รื้อออกหมุนน็อตออกโอเค เก็บไปทีละอย่างเก็บไปทีละอย่างนะครับท่านผู้ชมอ่าท่าน ท่านท่านแต่จ้างแต่ช่างอย่างเดียวมันก็ <laughs> งบมันก็เยอะนะ ถ้าอย่างอันไหนทำได้ก็ทำอย่างอย่างเรื่องเครื่องยนต์เนี่ยโอเคผมทำไม่เป็นอยู่แล้ว คือว่าไม่อยากเสี่ยงไง อ่าอันไหนทำได้ถ้ามันลึกลึกลงไปในภายในเครื่องการประกอบโอเคตรงนั้นเราทำไม่เป็นเราไม่ทำ แต่อย่างนี้ผมทำจบไปแล้วนะ เดี๋ยวดูในคลิปที่ ที่เคยลงมาน่าจะมีอยู่เนี่ยการอ่า ถ่ายไว้แล้วก็ดูอีกซ้ำซ้ำครั้งซ้ำอีกครั้งหนึ่งนี่จบแล้วไม่เยิ้มแห้งเลย นี่ครับท่านผู้ชม แห้งเลยนะแห้งเลย อ่าก็คือใส่ประเกนเสาอันแล้วก็ติดกาวแล้วก็ใช้น็อตหัวยาวนี่น็อตหัวยาวประมาณนี้แหละนี่ เนี่ย ประมาณเท่านี้ อัดลงไปตีหัวน็อตล็อกเลยนี่ ล็อกการคลายมันมีอยู่ตัวเดียวนี่แหละเนี่ยตัวเดียวที่บอกว่า มันสึกอยู่ด้านนี้ สึกคืออะไร ฝาอันนี้ฝาเนาะอันนี้ฝาเนี่ยอันนี้เสื้อเสื้อเนี่ยมันสึกไปเสาหนึ่งแล้วเสารู้สึกว่ามันจะดันออกมานะเพราะว่ามันเป็นเสา อ่าที่ไป ไปตับเกลียวใหม่ทำเกลียวใหม่นะสั่งฝั่งนั้นแหละ ก็ดีแล้วถ้าว่าหรืออีกหรืออีกครั้งหนึ่งก็คือ ยกตัวนี้เลยนะคือมันไม่ไหวแล้วเนี่ยมันนานหลายปีแล้ว ยก เสื้อ ฝาไม่ต้องอ่ะเสื้อรู้สาเหตุแล้วเนี่ย คือถ้ามันเป็นอีกอ่ะก็คือเอาไม่อยู่ก็จบเปลี่ยนตัวนี้จบต่อไป อันนี้ก็คือน่าจะใช้อยู่นานอยู่อืม โอเค เก็บไปทีละนิดกับเชื้อราคันนี้นะ ไม่รู้ตอนไหนว่าจะลงตอนที่สองแหละ อันเนี้ย ตรงเนี้ย เดี๋ยวจะมีตอนที่สามเรื่องการมอบเขาเรียกอะไร อ่า คือพ่อเสียแล้วมันจะมีการอ่าจะโอนให้ผม เขาบอกว่าฟ้องฟ้องผี ฟ้องผีคืออะไร เดี๋ยวไปดูกัน มันมีเรื่องอ่ามันมี คือต้องเสียอะไรจ้างทนงทนายอะไรประมาณนี้แหละ เออ เราไม่ต้องมีต้องมีเรื่องการไปแจ้งคงแจ้งความอะไรฟ้องผีแล้วก็อ่าเป็นผู้ ให้แม่ แม่ที่เป็นอ่าภรรยาของพ่อเนี่ยอ่าเป็นผู้รับมรดกก่อนแล้วก็ อ่า แล้วก็ไปจ้างทนายมาอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ โอ้มันซับซ้อนนะ เดี๋ยวไปดู อ่า อันนี้ก็คือดูคลิปนี้ก่อน เดี๋ยวคลิปต่อไปที่ผมจะพูดเรื่องการมอบทรัพย์สินนะ หรือมอบอำนาจให้หรือมอบทรัพย์สินผู้ดูแลทรัพย์สินเนี่ย นะ ถ้าว่าอย่างพ่อกับแม่เนี่ยมาแต่งงานกัน แต่งงานกันก็เป็นทะเบียนสมรสใช่ไหมนั่นแหละ หรือพ่อเสียปุ๊บแม่ก็ต้องเป็นผู้รับ ผลประโยชน์ เออนั่นแหละ มันมีเรื่องราว เดี๋ยวเรื่องราวนี้เดี๋ยวผมจะมาพูดให้ฟังในตอนหลัง กับ เรื่องนี่แหละการมอบทรัพย์สินให้ ผู้ตายเสียชีวิตอย่างคันนี้ก็ เดี๋ยวมาดูกันอ่าพอก่อนพอก่อนเดี๋ยวพูดยาวไป อ่าอย่าลืมติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องชัชชัยภูมิชัยภูมิชัยภูมิบ้านเรานะครับ